ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม All New Channel เนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะจ้าเนาะพามายามมาเฮ็ดละโงกเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้บ่ต้อม
สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาตีห้าห้าสิบสามนาทีพี่น้องเลย ตีห้าห้าสิบ
ขึ้นมาแต่อ่าเนาะตื่นแต่ตีสี่หน่อยๆจ้าพี่น้องจ้า
ก่อนจะขับรถขึ้นมาเนาะสรุป
จ้า
เราเจอเห็ดระโงกสองสามดอก
จ้ะสามดอกบ้านแล้วเนาะบ่ต้อม
โอ้โหไข่บักใหญ่
อืมไข่บางใหญ่เลย ก็บ่อนเขาเอามาหั่นเด้
เสียดาย เสียดายขนาดเลย
บ่เห็นเนาะหรือยังบ่โผล่บ่ตัดเสื้อออกก็ได้บ่ต้อมบ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเพิ่นบานแล้วสามดอกแรกแห้งมาเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเนาะบ่ต้อม
จ้าดูขาดิ
ขาบางใหญ่ๆเลยเนาะ
ขาบักใหญ่
ไปเนี่ยเฮ็ดถ่านบ่ต้อมมาเร็ว
เห็ดถ่านสองดอก
นี่ก็แกงแซ่บคือกันเด้อจ้ะพี่น้องไป
สวยๆ
ไปจ้าพี่น้องเอาแม่บ่ต้อมมีอีกบ่ดอกสวยๆเนาะ
เห็ดไข่หน้าเขียวอืมเฮ้ย
แม่นบ่
โว้ย
เห็ดผีเบื่อ คือออกหน่อยเนาะยังบ่ทันออกคักบ่เนาะ
ผมออกพัก
ข้างในพุ่นเด้มีบ่ไป
ดอกงามเนอะ
เอา
ง่ายเลยกระทดหัว
แม่เลือกบ่เอาเก็บ
สวยๆเนอะ
จ้า
อันนี้เกาะแล้วเกาะแล้ว
ตองแดงจ้าพี่น้องเลยเห็ดพึ่งคามเด้อจ้ะเห็ดน้ำหมากดอกสวยๆจ้า
ดอกงาม
ไปจ้าพี่น้อง
ดอกสวยอยู่
ขาวจ้าพี่น้องสามดอกเลยจ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงมาต้องคุณเด้อจ้าพี่น้องอีกสองดอกเอาเก็บเอาเถอะ ดอกว่าใหญ่เนาะบ่ต้อมเนาะ
ไข่ใหญ่
ดอกใหญ่ เป็นลูกกลมๆพระเจ้าห้องว่าไข่
<laughs> สวยงามมาก
ไป อีกสองดอกจ้ะพี่น้องโอ้ยอีกสองไข่นะ
อะไร พอกันเหรอ
<laughs> เอานี่จ้าเอา
สวยเลย อีกของใคร
น้ำหมากจ้าพี่น้องป้าดดอกใหญ่ปานเฮ็ดก่อได้จ้ะ งามงามจ้าโอ้ขาวเด้อจ้ะพี่น้อง
เอาไฟหนีดิ
เอาเก็บเอาเถอะสวยแล้ว ดอกบางใหญ่เลยเนาะ
ดอกใหญ่ขนาดเลย น่าจะช่วง สิ้นเดือนน่าจะหลายเนาะสรุป
ยังไม่รู้เลยจ้ะแต่อันนี้ก็ยังหายากอีกนานเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย นานๆจะเห็นเนาะ
สวยอยู่พี่น้อง
จะโดนแมงกินแล้ว
โดนแมงกิน
ไป บอกจ้าพี่น้อง สวยๆเนาะบ่าวต้อม
จ้า
นี่จ้าพี่น้อง เอาบ่าวต้อม เห็ดปวกจิกเด้อจ้าพี่น้อง
ออกโบราณแต่ออก
บางคนเพิ่นก็ห้องเห็ดไปอย่างก็เห็ดปวกน้ำฝนเนาะ
จ้า ออกโบราณแต่ออกพอได้เก็บพี่น้อง น่าสนุก
จ้า
งามเลย
อย่าโคกซ้ายโคกขวา
หลุดหล่นหล่นหล่น นี่เป็นไงสุดยอดสวยๆเนาะ
สวยๆเนาะจ้า
เนื้ออีกดอกอีกดอกนะ
ไหน
นั่นนะ
สวยๆจ้าพี่น้อง
โอ้โห มีด งัดไม่ขึ้น หักแล้ว หักเลย ที่ได้ขา สวยๆเนาะไปหาต่อสนุก
จ้าไป สองแดงจ้าพี่น้อง สองดอกเนาะบ่ต้อง
กำลังเกิด โอ้เอาไม่ได้ครับขาเน่า
นี่จ้า
ดอกก็สวยเนาะสนุก
จ้า
ดอกใหญ่
จ้าพี่น้องเห็ดผึ้งตองแดงจ้ะ ก็เห็ดผึ้งคามบ่เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคือกันแล้วจ้ะ รสชาติจะยำกรุบกรุบกรุบจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วก็หวาน จ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดระโงกเหลืองเด้อจ้ะ นี่จ้าอีกสองไข่จ้ะพี่น้อง ข้าวจ้าพี่น้องดอกงามๆใหญ่ๆจ้ะ ไข่เห็ดระโงกเด้อจ้ะพี่น้องที่ปิดไว้เมื่อหันเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง สี่ไข่ห้าไข่เนาะ
พูดมีใครบ้าง
มา เห็นแล้วจ้ะมา ไข่บักใหญ่เนาะบ่ต้อม
ไข่ใหญ่ เราจะตัด ตัดขูดเชื้อไว้ตรงนี้เนาะตกลง
จ้า
แล้วก็หาอะไรปิดไว้
มาเอา
ไข่สวยๆเลยเนาะ
จ้า
เอาเก็บไปแล้วครับเนาะใส่ตะกร้าไปแล้วนะไข่นึง
จ้า
นี่ไข่ที่สี่ ไข่ที่ห้า สวยๆโน่นอีกไข่ฝั่งโน้นตอนลง
ไป
สวยๆเนาะตกลง
จ้า มากจ้าพี่น้อง งามๆจ้า นี่ก็ สามสี่ดอกจ้าพี่น้องออกไตโคนปาล์มเลยจ้ะ เก็บก่อนจ้าพี่น้อง แยกกันหาแล้วจ้ะกับบ่าวต้อม นี่จ้าพี่น้อง ดอกงามๆจ้ะ จ้าพี่น้อง ติดกันเลยจ้ะ สวยๆจ้า
ได้
สองดอก ได้สองดอกหนึ่งเจ้า
ได้สองดอก
ไป
อยู่ในกอไผ่
เห็ดผึ้งข้าวจ้าพี่น้อง สวยๆจ้า เห็ดแดงน้ำหมากจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งข้าวจ้ะ ดอกบักใหญ่จ้ะพี่น้องดอกนี่ สวยๆจ้า หมากจ้าพี่น้องเห็ดแดงน้ำหมากด้วยจ้า เห็ดละโงกเหลืองจ้าพี่น้องบานแล้วเนาะบัดตอมเนาะ
บานเลย
เอาเสือมันออกเลย
หักออกเลย
อีกดอกเอาบ่ได้เนาะบัดตอมเนาะ
จ้ะเราได้แต่ขา
เห็ดน้ำหมากจ้าพี่น้องดอกงามๆจ้ะ สวยๆจ้า ดอกบ่ใหญ่เนาะ
ดอกสวยมากเลย
ชาติจ้าพี่น้อง ดอกเดียวก็หล่อเนาะบ่ต้อม
ดอกเดียวพี่น้อง
เฮ็ดนี้ สิมีรสชาติขมจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้องเนาะบ่ต้อม
มี ขมนิดๆขมขมแซ่บอะพี่น้อง
สาวลุงว่าเห็ดผึ้งด่างแหนแซ่บ
ขมกว่า
ขมกว่าแล้วก็แต่ว่าก็แซ่บยำครุบๆเด้อจ้าพี่น้องไป
แต่มีโอกาสจะไปเก็บอีกเนาะเห็ดผึ้งนางแห่
จ้า
สารพัดเห็ดเหมือนเดิมเห็ดรวมสวยๆ
จ้าไป แดงจ้าดอกเดียวเนาะบ่ต้อม
ดอกเดียว ไปหา
โงกเหลืองจ้าพี่น้อง เอา
เบื่อ
มามา พี่เบื่อจังใดเห็ดละโงกซะเลยอ่ะ จะได้บานเลยเนาะ
จะได้ บานแซ่อีกแล้ว
บ่แม่นเห็ดพี่เบื่อนั่นน่ะ
นี่เห็ดพี่เบื่อไหมเนี่ย
เห็ดพี่เบื่ออีหลี อยู่ใกล้ๆกันพี่น้องยามเก็บเบิ่งเลยเด้อจ้าเด้อ
เบิ่งดีๆด้วยพี่น้อง
เบิ่ง
ใครเห็ดละโงกกับ เห็ดละโงกเหลืองกับเห็ด
เอาเอาเทิบมาที่
เห็ดผีเบื่อ
เบิ่งจ้ะ
จะเหมือนกันเลยจะเป็นเส้นจะเป็นใยแบบนี้เวลาลอกออก นี่เห็ดผีเบื่ออันนี้ เบิ่งเบิ่งลักษณะ
บ่แม่นสิเป็นตุ่มออกมาเป็นนั่นเนาะ
จะเป็นปุ่มๆแบบนี้ออกมาแต่เห็ดผีเบื่อ
ไปหาต่อจ้ะพี่น้อง เอาจ้าพี่น้อง
สองดอกคู่ สวยๆเลยเนาะสนุก
จ้า เก็บก่อนละจ้าดอกหนึงพี่น้อง จ้าพี่น้อง สวยจ้ะโอ้ยร่วงแล้ว นี่จ้ะพี่น้องสรุปผลงานจ้าจะได้กลับบ้านกันแล้วจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้อมเกือบแปดโมงแล้วจ้าตอนนี้
ลงไปทำงานต่อ
จะได้กลับไปทำงานเด้อจ้า
ขอบเนาะ <laughs> ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่และเก่า เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวต้อมกับสาวลุงเนาะ
จ้า
วันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงก็ขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับพี่น้อง
<laughs>
เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสาวลุง
จ้า ในการพอแกงเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
เห็ดรวมอีกคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ้าไป